ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งนั้น เสียงระเบิดดังไปทั่วแนวชายแดนเลย ซึ่งทางโฆษกกองทัพบกของเรา ท่านออกมาชี้แจงแล้วครับว่าสำหรับที่ปราสาทคณาจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เราควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ไม่พบการยิงตอบโต้จากฝั่งเขมรแล้ว แต่มันยังจบไม่สนิทครับเพราะพื้นที่นั้นยังมีอันตราย มีทุ่นระเบิดฝังอยู่ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ระเบิดหรือ อี โอ ดี เข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะเรียกว่าควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องระวังเรื่องระเบิดกันให้ดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ส่วนที่สระแก้ว ท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ท่านก็ได้แจ้งว่าพื้นที่ที่กองทัพบกควบคุมได้สมบูรณ์จริงๆ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม มีอยู่พื้นที่เดียว คือที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว ตรงนั้นถือว่าเคลียร์แล้ว ทหารเราคุมอยู่ครับ
อ่า
มาต่อกันที่จังหวัดตราดครับ ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยกับการยึดคืนพื้นที่ของทหารเรือ ตอนนี้เข้าสู่วันที่ สอง แล้ว ของปฏิบัติการทหารเรือและนาวิกโยธินไทย อย่างหน่วยรีคอนทหารเรือเขาเปิดปฏิบัติการทางการทหาร เพื่อยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรี ตำบลชำราก จังหวัดตราดครับ ชื่อปฏิบัติการคือ ยุทธการตราดพิฆาตภัยรี งานนี้นาวิกโยธิน กองทัพเรือ จัดหนักถล่มทำลายเป้าหมายสำคัญของฝั่งตรงข้าม ทั้งแจมเมอร์ หรือเครื่องรบกวนสัญญาณและคาสิโน ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองรี บ้านชำราก และบ้านท่าเส้นของจังหวัดตราดครับ
อ่า ก็เขาเล่นเขามาตั้งคาสิโน ตั้งแจมเมอร์ลุกล้ำเข้ามาในไทยเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ มันเลยต้องทำลาย คือทหารเขมรเขาลุกล้ำอธิปไตยของเราเข้ามาในเขตแดนไทย เราเลยต้องใช้กำลังขับไล่ให้พ้นแผ่นดินไทย มีการแฉข้อมูลออกมาว่าเขมรแอบเสริมกำลัง เขามาตั้งฐานใหม่ มีพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ มาประจำการ มีการติดตั้งอาวุธหนักขุดคูเลตหรือคูบังเกอร์ และที่สำคัญคือใช้โดรน บินลาดตระเวนเข้ามาในพื้นที่ของฝ่ายไทยด้วย